สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการเอาหน้าเรานะคะใส่ในการ์ตูนแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตกันใน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ไอบิสเพนท์ ทำกันนะคะ เพราะว่าเห็นปัญหานะคะก็คือถ้าเราใช้แอปนะคะ หรือว่าเว็บไซต์ที่ตัดต่อของรูปตัวไดโนเสาร์เนี่ยบางทีมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการอัพรูปไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะตกแต่งด้วย ไอบิสเพนท์ กัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดรูปนะคะ เอามาใช้ในการตกแต่งนะคะ ก็คือเราจะใช้แอป Pinterest กันนะคะ ก็เข้ามาที่ Pinterest นะคะ เข้ามาที่ Pinterest แล้วนะคะ มันก็จะมีรูปภาพให้เราดาวน์โหลดเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีทั้งพื้นหลังแล้วก็รูป พี เอ็น จี นะคะ เราก็ลองเลือกดูนะคะ ทีนี้เราจะมาเลือกรูปที่จะสามารถเอามาใช้ในการตกแต่งที่เอาหน้าเราเข้าไปได้ อย่างเช่นรูปที่มันมีพื้นหลังเป็นสีดำตรงบริเวณหน้าตัวการ์ตูนนะคะ อย่างเช่นรูปหมีตัวนี้นะคะ เราก็สามารถบันทึกเอาไปใช้ได้นะคะ ก็คือมากดที่จุดสามจุดด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดรูปเข้าไปนะคะ มันก็จะได้รูปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากค้นหานะคะ เราก็มากดที่ตรงรูปที่มันเป็นแว่นขยายนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ อย่างเช่นรูปไดโนเสาร์แบบนี้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาค้นหาดูนะคะว่ามีไหมนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคลิกเข้าไปที่รูปนะคะ แล้วก็กดที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปไปนะคะ อ่ะ แล้วก็มารูปที่เป็นส่วนหางนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดสามจุดแล้วก็กดดาวน์โหลดรูปนะคะ ถ้าเราอยากได้รูปหมีหรือว่ารูปอะไรนะคะ เราก็สามารถค้นหาได้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราได้รูปจาก Pinterest แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เข้ามาที่ ไอบิสเพนท์ กันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเข้ามานะคะ ก็มาที่ Layer นะคะ แล้วก็มาเลือกกล้องนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ เลือกเป็นรูปนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะนำรูปของเราเข้าไปอยู่ในปากของไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ วิธีการนะคะ เราจะต้องลบรูปตรงที่มันสีดำๆตรงนี้นะคะ ที่อยู่ในปากของไดโนเสาร์ออก แล้วก็ตรงขอบด้านขอบออกนะคะ ที่มันเป็นพื้นหลังนะ วิธีทำนะคะ ก็คือเราจะใช้เครื่องมือคทาวิเศษช่วยนะคะ แทนการใช้ยางลบลบพื้นหลังนะคะ โอเค เราก็มาเลือกคทาวิเศษนะคะ ตรงที่ อยู่ข้างบน lasso นะ ทีนี้เราก็มาคลิกบริเวณที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือตรงที่ปากของไดโนเสาร์ตรงนี้คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกตรงพื้นหลังด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ หมายถึงพื้นที่ที่เราเลือกนี่ก็คือปากไดโนเสาร์กับพื้นหลังนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือตัวของไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะสลับบริเวณที่เราเลือกนะคะ วิธีการนะคะก็คือมากดตรงนี้นะคะ ตรงมุมขวานะคะที่อยู่กับการยกเลิกการเลือกนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการสลับนะคะ สลับบริเวณที่เลือก เพราะฉะนั้นเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว บริเวณที่เราเลือกก็จะกลับมาเป็นบริเวณที่เป็นตัวของไดโนเสาร์แทนนะคะ โอเค จากนั้นเราก็มาที่ layer นะคะ แล้วก็มาคลิกที่ เครื่องหมายบวกนะคะ ที่มันเป็นอันที่สองนะ ที่มันมีพื้นหลังนะ กดเข้าไปนะคะ เราเลือกเป็นคัดลอก layer นะคะ ก็คือจะคัดลอกเฉพาะบริเวณที่เราเลือกก็คือตัวการ์ตูนสีเขียวนั่นเองนะคะ อ่า มันก็จะได้ออกมา เราก็ลอง อ่าดูนะคะ ทีนี้เราปิดเครื่องมือไปก่อน ก็คือมาคลิกตรงยกเลิก บริเวณที่เลือกนะคะ ก็คือตรงนี้นะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ลองมาปิดตาตัวนี้ไป อ่า เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นการลบพื้นหลังอย่างง่าย โดยใช้เครื่องมือคาถาวิเศษไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะมาให้มันอยู่ในมุมมองของ อ่า เป็น พี เอ็น จี นะคะ ก็มาคลิกที่ตรงพื้นหลังนะคะ ที่มันเป็นลายขาวดำตัวนี้นะคะ เราก็ลองเลื่อนดู นี่มันก็จะได้แบบนี้ออกมา ทีนี้นะคะ วิธีการที่เราจะนำรูปเราเข้ามาใส่ตรงนี้นะคะ ก็คือมากดเพิ่ม layer เข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ มาที่ layer ที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็มาเลือกรูปนะคะ ที่เราจะนำมาใส่ก็คือรูปของเรานั่นเองนะคะ ก็เลื่อนหารูปดู นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นรูปนี้ดูนะคะ อ่าโอเค ก็จะได้รูปออกมาแล้ว ทีนี้นะคะ ให้เราเลื่อน layer รูปนี้มาอยู่ข้างล่างของรูปตัวการ์ตูนของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาจัดตำแหน่งให้หน้าเราเนี่ยมันอยู่ข้างในรูปนะคะ เราก็เอียงได้หรือว่า จัดได้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกเครื่องมือยางลบนะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ทำการลบบริเวณรูปที่มันเกินออกมานะคะ แบบนี้นะ ก็ลบไปเลยนะคะ นี่ อ่า มันก็จะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะเห็นเฉพาะหน้าของเราที่อยู่ในปากของตัวการ์ตูนตัวนี้อยู่ในหน้าของมันนะคะ โอเค เราก็จะได้แล้วนะคะ ทีนี้วิธีการก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเค แบบนี้นะ อ่า โอเคนะคะ มันก็จะได้ส่วนหัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนหางกันนะคะ ก็ไปดึงรูปภาพเข้ามานะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า แบบนี้นะ ทีนี้เราก็มาเลือกเหมือนเดิม เครื่องมือคทาวิเศษนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงที่ปากของมันนะคะ บริเวณนี้ แล้วก็มาเลือกที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็มา อ่า เลือกตรง อ่า สลับพื้นที่ที่เลือกนะคะ ตรงนี้นะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็มาที่ layer นะคะ แล้วก็มา อ่า คัดลอก layer เข้าไปนะคะ อ่า มันก็จะได้ layer ส่วนที่เราเลือกนะคะ เพราะว่าเราสลับพื้นที่การเลือกแล้วนะคะ ก็ปิดตาตัวนี้ไป โอเค เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปปิดส่วนที่เลือกออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ บางทีมันอาจจะเห็นเป็นเงาแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้ยางลบลบได้นะคะ ตรงที่มันเป็นเส้นเงาๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้นขอบของรูป ลบออกได้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็กดเพิ่ม layer เข้ามานะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราจะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นอีกรูปหนึ่งก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาให้มันอยู่ข้างล่าง layer ตัวการ์ตูนนะคะ ก็ไปปรับนะคะว่าเราจะให้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ก็ลองดูนะคะ อ่า ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาลบเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ ก็ลบเข้าไป อ่า ถ้าใครจะเซฟไปใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็บันทึกเป็นพื้นหลังโปร่งใสนะคะ ทีนี้นะคะเราจะเอามาต่อกันนะคะ ก็รวม layer ตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ ก็คือมากดที่ layer ด้านบนนะคะ ก็กดรวม layer เข้าไปนะคะ รูปนี้ก็ปิดตาไปเนาะ แล้วก็มารวม layer ของรูปที่มันเป็นสีเขียวนี้นะคะ ก็มาคลิกที่ layer ที่เป็นสีเขียว ตรงที่มันเป็นโปร่งใสแล้วนะคะ แล้วก็กดรวม layer เหมือนกันนะคะ มันก็จะได้สองตัวนะคะ ลองขยับดูนะคะ นี่ก็ขยับได้นะคะ แล้วก็มาเปิดตาตัวที่มันเป็นส่วนหางนะคะ เราก็ลองขยับดู อ่ะ เลือก layer ด้วยนะคะ นี่ก็เอามาต่อกันแบบนี้เราก็ย่อขยายได้นะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักเลยนะคะ โอเค มันก็จะได้สองอันติดกันเลยนะคะ เราก็สามารถเซฟไปใช้งานได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะจัดให้มันอยู่ตรงกลางเลื่อนมานิดนึงก็ได้เนาะ หรือใครจะทำไว้ตกแต่งรูปภาพสินค้าของเราก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สามารถนำไปใช้ตกแต่งเป็นพื้นหลังสตอรี่ของ ไอ จี ได้นะ เนี่ย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็เซฟไปใช้งานได้นะคะ ก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใส อ่า โอเคนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรูปอื่นได้นะคะ เป็นรูปหมีรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ตกแต่งได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ